สวัสดีครับไทยไทม์ Channel ครับ วันนี้ เป็นคลิปพิเศษครับ เราให้ดูทางทีมงานไพรัตทรงไทยมุงกระเบื้องนะครับ ก็จะมีทีมงาน นายช่างครับ อันนี้ช่างเอก ช่างเอกนูช่างเอ็ก เฮ้ยคนนี้ช่างเอ็กคนนู้นช่างเอกเฮ้ยสองคนนี้ สลับกันอยู่ อ๋อลูกพี่ใหญ่หายแล้วนู่นเดินอยู่ข้างล่างครับ ฮะหัวหน้าใหญ่ ช่างเผือก ช่างเผือก นะคุมอยู่ข้างล่างครับ ช่างเผือกครับช่างเผือกคนนู้น ตัวนี้หัวหน้าใหญ่อีกชุดหนึ่งฮะฝ่าย แยกจัดส่งก็คือช่างตุ้ยนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปมีผู้หมูพี่หมูด้วยพี่หมู นะคนนั้นพี่หมูครับ วันนี้เรามุงกระเบื้อง ให้ดูคลิปสั้นๆนะครับการมุงกระเบื้องกาบกล้วยของศาลานะฮะ ศาลสมเด็จพระท่านเสือนะรายละเอียดเดี๋ยวจะบอกตอนอีกอีกครั้งหนึ่งตอนตามคลิปเต็ม นะฮะช่างตุ้ยพี่หอยอยู่ล่างสุด อ่าพี่หอย อ๋อระวังหน่อยนะนั่งริมริมนะ ด้านหล่นไปไม่มีตัวจับนะ นี่ช่างขวัญนี่หายไปเลยนะ ใจร้ายนะช่างขวัญไม่มาอีกเลยนะ พาเมียไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับตอนนี้เรารับทีมงานทำบ้านนะครับ ไม่ใช่เป็นบ้านทรงไทยบ้านนอกดาวนะครับรับคนงานไม่ไม่จำกัดนะครับ มาสามสิบคนรับสามสิบคนครับสิ้นปีนี้เจอกันครับ กำลังเตรียมโกนานอยู่นะปีสิ้นปีนี้เราก็ไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็น ช่างทุกชนิดเลยช่างไม้ ช่างสารพัดช่างเรารับหมดเลยครับ รีวิวการมุงกระเบื้อง กาบกล้วย ของศาลาหลังใหญ่นะฮะ อัปเดตครับทีมงานไพรัตทรงไทยมาจัดสร้างอยู่ที่วัดหนองทรายนะครับแล้วก็อยู่ที่วัด สำนักสงฆ์อยู่ที่บางระกำพิษณุโลกเดี๋ยวไม่กี่วันก่อนปีใหม่เดี๋ยวจะไปถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะให้อยู่ว่าวัดหนองหนองทรายนะครับตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยาไซ จังหวัดสุพรรณบุรีกำลังปรับปรุงนะฮะตอนนี้มุงมุงมุงได้เยอะนะตรงนี้มุงได้เยอะ นะให้ดูบางส่วนแค่นั้นอันนี้มุงแล้ว นะครับมุงแล้ว อ่าบางส่วนนะครับนี่คือบางส่วนของ ของการทำงานทีมงานไพรัตทรงไทย นะครับวันนี้อัปเดตอีกแล้วครับวัดเอก นะฮะ เป็นคลิปสั้นๆ โอ้โห เอาไงดีนะนายช่างใหญ่ สวยๆ อย่าลืมนะครับนี่ให้ดูการรีวิวมุงกระเบื้องกาบกล้วยครับกระเบื้องทางไอ้ทีมานที่เราใช้นี่มีประมาณสี่สี่ห้าหกตัวนะ อย่างตัวแรกถ้าเป็นบ้านทรงไทย อ่าเรือนหมู่นะฮะหรือว่าทรงไทยหลากหลายเราก็จะมุงด้วยกระเบื้องสุโขทัย นะครับถ้าเป็นของวัดเนี่ยมันมีกระเบื้องอย่างอย่างตัวนี้เป็น ศาลาขนาดใหญ่ก็เป็นกระเบื้องกาบกล้วยนะครับ กล้องนี่มาอยู่ถึงยอดอกไก่นะยอดสูงสุด นะครับอาจจะกล้องต้องถ่ายเชิดลงล่างนิดนึงอย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันหามุมกล้องยากถ้าลงไปข้างล่างเดี๋ยวก็ไปเกะกะช่างช่างใหญ่ช่างตุ้ยช่างหมูอีกนะช่างหอยอีกก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ามุมกล้องอาจจะต่ำไปหน่อยนะฮะ อ่านิดนึงนะนิดนึงอ่าอีกนิดนึง เบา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  อันนี้ ก็ประมาณอีกประมาณสัก สักสองวันหรือสามวันก็จะมุงเสร็จนะ คิดว่าเสร็จไหมพี่ตุ้ยว่า โอเคครับนี่คือมุมสูงครับมุมสูง โอเคครับก่อนจะจบคลิปก็ขอย้ำนะครับคนไหนคิดจะสร้างบ้านทรงไทย เรือนหมู่ทรงไทยบ้านกลุ่มทรงไทยหลังเดี่ยวทรงไทยรูปตัว L ทรงไทยตัว U อย่างตัว U เราไปส่งที่สกลนครนะฮะ โอ้โหคนดูคลิปเยอะมากเลยครับตอนนี้ประมาณเกือบสามแสนวิวแล้ว นะครับมีทั้ง Reel มีทั้ง Short มีทั้งใน YouTube นะฮะแล้วก็มีไทยไทม์ Channel บ้านนกดาว Channel ดี ไอ วาย Channel แล้วก็หลวงกิจ Channel ครับ หก หกช่องทางนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ครับสร้างบ้านแบบมืออาชีพนะครับสร้างบ้านทรงไทยแบบมืออาชีพสร้างบ้านทรงไทยแบบราคามิตรภาพ สร้างบ้านทรงไทย ทุกรูปแบบทั้งในสถานที่และนอกสถานที่นะครับเราประกอบเราจัดสร้างที่โครงการและแยกส่วนไปส่งให้ลูกค้า นะครับ รับรองว่า ลูกค้าชื่นชอบแน่คนไหนที่จะสร้างบ้านทรงไทยหรือบ้านน็อกดาวน์นะฮะทรงปัญญาก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ก็รีวิวการมุงกระเบื้อง กาบกล้วยนะครับนะฮะ กาบกล้วยเป็นศาลาขนาดใหญ่นะฮะหน้ากว้างสิบเมตร ยาวความยาวของศาลาก็ลึกนะฮะ ยี่สิบสองเมตรนะครับ ก็เนื้อที่นะฮะคูณแล้วก็ มันมีสองชั้นนะอ่ามีสองชั้นนะครับ อ่าเนื้อที่ก็ สองร้อยกว่าตารางเมตรแต่ละชั้นนะครับสองร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ อ่าโดยทีมงานไพรัชทรงไทย กิติก็อัปเดตแล้วครับเดี๋ยวเราไป นี่ ช่วงข้างล่างนะช่างล่าง ไปข้างล่าง เอ้ทีม ทีมที่ทำบันไดนั้นทีมไหนอะทีมพี่ติดของเราปะ ของไพรัชหรือปะ เนี่ยที่เทปูนอะ ช่างยุทธปะ อันนี้ของวัดเลยเหรอ อ๋อ